กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน
มาสู่การแข่งขัน
เอาละ
cover เพลงกันอ่า
วันนี้ถือว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเพราะว่าเป็นนักร้องทั้งคู่ไงสกายพาสตอนนี้เป็นไง
ค่ะ
ตอนนี้ก็หมอนจะแตกหมอนจะแตกฮะนอน
นอนหนักมาก
เฮ้ยแต่ตามร้านตามอะไรเขาเริ่มเปิดให้มีคอนเสิร์ต
นอนหนักมาก
เอายังเล่นผมยังเล่นประจำอยู่ตอนนี้ยังเล่นประจำแล้วมีคอนเสิร์ตบ้างปะปาย
แล้วนี่ อ่าเล่นประจำอยู่
วงคุณเนี่ยอยู่ที่สุราษฎร์
ใช่ครับใช่ครับ
เออ
วงเราอยู่ที่ลำพูน
ฮะ
ไม่มีวงมีวง
ไม่ มีมีไปเล่นสดก็มีวงค่ะใช
อ่าเล่นสดเขาต้องมีวง backup
่ ใช่ค่ะ เบอร์เลยได้ไหมคะ
ได้ได้ได้ติดต่อไงติดต่อไง
ติดต่อนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง เก้า หก หก สี่ เจ็ด คุณเหรียญค่ะอันนี้ทั้งคู่เลยนะ
เหรียญ
ครับอันนี้เบอร์
เพราะว่าค่าย
แล้ว
เดียวกัน
เจ้าเดียวกันเหรอ
เดียวกัน ค่ายเดียวกัน
อ๋อ
อ๋อค่ายเดียวกัน
ค่ะ ใช
โอเคโอเค
่
เบอร์นี้เบอร์เดียวได้สองสองคนเลย
โอเค
ใช่ค่ะ
เป็นผู้จัดการเขาจะจัดคิวจัดอะไรให้
อ้าวทั้งสองคนจะต้องร้องเพลงของคุณตั๊กแตน
อ่า
ค่ะ
ใครจะได้เพลงอะไรเดี๋ยวเลือกป้ายกันดูครับ
เลือกป้ายก่อนทางด้านนี้มีสี่แผ่นป้ายนะครับมีอีซูซุนะมีพัดลมมีร่ามีชุดเครื่องนอนซาตินและยาดมตราโป๊ยเซียน
เอามิรานะ
มีร่า
มิรา
เฮ้ยเขาได้เขาได้อยู่โคตรเลวดวงใจ
ใช่เหมาะกับพี่เปิ้ล
เพลงช้าเพลงช้า
เออ
เลย
อย่างน้อยๆชีวิตช่วงหนึ่งมันก็เคยสวยแม้สุดท้ายมันจะแห้งสวยก็ช่างมันก็ช่างมันอย่างน้อยๆก็มีช่วงหนึ่งที่รักแต่ฉันแม้สุดท้ายจะออกสันดานนอกใจกันก็ช่างเธอ
โอเคของเราบ้างนะครับมีสี่แผ่นป้ายครับเริ่มจากผลิตภัณฑ์สมายน้ำปลาร้าปรุงรสตราป้าอ้วนซูเปอร์แซ่บนมข้นหวานตราพาเลสและเตาแก๊สลัคกี้เฟลมครับ
ค่ะ ขอเลือก สมายค่ะ
สมายผลิตภัณฑ์สมาย
โอ้โห
โอ้ยไงง่อง
โอ้
ยาวยาวยาวสาวบลำเจ้ายาวยาวยาวชีวิตของเฮาอย่าเศร้าอย่าซึมตรึมตรึมตรึมนะไว้ที่นั่นตรึมตรึมตรึมวันให้มันลืมลืมคนที่ทิ้งเราไป
เฮ้ยโอเคโอ
เพลงช้าก่อน
ได้ได้
เคช้าก่อนช้าก่อน
ได้ให้หลิวไปเตรียมตัวเชิญ
น้องหลิวเตรียมตัวนะคะโคตรเลวในดวงใจเชิญครับ
วันนี้ผมรู้สึกว่าการได้ cover เพลงของศิลปินคนนี้มันเป็นอะไรที่ท้าทายมากครับท้าทายกับตัวเองด้วยท้าทายกับแฟนคลับที่รอดูเราที่บ้านด้วยว่า วันนี้มันจะออกมาเป็นยังไงเพลงโคตรเลวดวงใจในสไตล์ผมเนี่ยนะวันนี้นะฮะท่านจะได้เจอเจอแน่นอนกับหลากหลายดนตรีหลากหลายแนวในเพลงเพลงนี้ไม่ว่าจะเป็นเรกเก้ไม่ว่าจะเป็น funky ไม่ว่าจะเป็น soul หรืออะไรต่างๆเนี่ยอยู่ในเพลงนี้อยู่ในการ cover ครั้งนี้เยอะแยะจริงๆแล้วหน้าตาเพลงนี้จะเป็นยังไงนั้น ไปชมกันครับ
จบแล้วนานแล้ว ที่ฉันยังตั้งใจจำไม่ว่าสิ่งที่เธอเคยทำจะทำฉันใจสลาย ฉันรู้ฉันควรต้องลืมคนที่หุยหุยที่ทิ้งฉันไป แต่พอเอาก็จริงหัวใจ มันก็มีเหตุผลของมัน อย่างน้อยๆช่วงหนึ่งชีวิตมันก็เคยสวยมาสุดท้ายมันใจเองสวยก็ช่างมันก็ช่างมันอย่างน้อยๆก็มีช่วงหนึ่งที่รักแต่ฉันมาสุดท้ายจะออกสันดานนอกใจกันก็ช่างเธอไม่มีความจำเป็นใดๆที่ต้องลืมฉันจะจำเธอไว้เสมอคนที่พาขึ้นสวรรค์และพานรกมาให้เจอคนอย่างเธอ คือโคตรเลวในดวงใจ คนโน้นคนนั้น บอกฉันให้ลืมสักที ก็แค่เธอที่ไม่รักดี จำหาพระแสงอะไร ที่เขาพูดก็ไม่ผิด แต่ท้ายที่สุดไม่รู้ทำไม จากการได้ลืมคนหลายใจ มันจะตายก็ตายแล้วกัน อย่างน้อยๆชีวิตช่วงหนึ่งมันก็เคยสวยมาสุดท้ายมันใจเองสวยก็ช่างมันก็ช่างมันอย่างน้อยๆก็มีช่วงหนึ่งที่รักแต่ฉันมาสุดท้ายจะออกสันดานนอกใจกันก็ช่างเธอไม่มีความจำเป็นใดๆที่ต้องลืมฉันจะจำเธอไว้เสมอคนที่พาขึ้นสวรรค์และพานรกมาให้เจอคนอย่างเธอคือโคตรเลวในดวงใจ เรื่องดีๆก็ยังพอมีจำ เรื่องระยำไม่จำก็เยอะ หมดเวรหมดกรรม ระหว่างฉันกับเธอ ก็หวังว่าเธอจะมีชีวิตอยู่อีกนาน อย่างน้อยๆชีวิตช่วงหนึ่งมันก็เคยสวยมาสุดท้ายมันใจยังสวยก็ช่างมันก็ช่างมันอย่างน้อยๆก็มีช่วงหนึ่งที่รักแต่ฉันมาสุดท้ายจะออกสันดานนอกใจกันก็ช่างเธอไม่มีความจำเป็นใดๆที่ต้องลืมฉันจะจำเธอไว้เสมอ คนที่พาขึ้นสวรรค์และพานรกมาให้เจอคนอย่างเธอ คือโคตรเลวในดวงใจ คนที่พาขึ้นสวรรค์และพานรกมาให้เจอคนอย่างเธอ คือโคตรเลว ในดวงใจ
โอ้ก่อนอื่นเลยนะ ต้องบอกว่าโหดีใจมากๆนะคะที่ได้มา cover เพลงพี่ตั๊กแตนชลดา เพราะว่า ปกติแล้วหลิวชอบฟังเพลงพี่แตนอยู่แล้วนะคะ แล้วเพลงนี้ก็ ค่อนข้าง หนักหน่วงค่ะ ไงง่องในเวอร์ชั่นของหลิวอาจารยานะคะ รับรองว่า dance กระจายฝุ่นตลบแน่นอนเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้จะใส่ความเป็นหลิวเข้าไปนะคะ ถ้าเกิดใครพลาดชมนะคะ เสียใจแน่นอนค่ะ
ละพอแต่เปิดผ้าม่านกัง ผ้าม่านกัง สาวหมอลำสิพามวน คนหนุ่มคนสาวขอเชิญชวน ออกมามวนหน้าเว ที เฮ้ ป้า โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกมาย่อมาโยกเอาความโศกทิ้งไป ไผบ่ฮักก็สร้างหัวอย่าใส่ใจ แฟนคนเดียวบ่ตายหาเอาไหมแต่ความสุขทางใจ คือเด้งใส่หมอ ลำงานบุญอยู่ใส่คอแต่ได้ยินเสียงฝนสีตกฟ้าฟ้าเปรี้ยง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 บ่เคยเก่งจ้าเถือแกงสาวโสดเรื่องหมอลำบ่เคยเบื่อ หมอลำอยู่ใส่ผู้เฒ่าสันสาสันเสือย้อนเพิ่นเปิดเพิ่นเบื่อ ย้อนขี้ฝุ่นไงงองอ้าวไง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 งองเฮ้ เพื่อนหญิงพร้อมบอกค่ะเพื่อนเคยพร้อมบอกค่ะคนโสดขยับมา สิพายา ว เฮ้ ยาวยาวยาวสำลังจงยาวยาวยาวชีวิตของเฮาอย่าเศร้าอย่าซึม ตึมตึมตึมนาไปที่นั่นตึมตึมตึมวนให้มันลืมลืมคนที่ทิ้งเราไปเต้นกันไงงองบ่สนหัวปอดผู้ใดเต้นหน้าเวทีกะบ่สร้างความวุ่นวายผู้สาวยุคใหม่ หัวใจมากมวลไป เฮ้ สอง มวน ไป เพื่อนหญิงพร้อมบอกค่ะเพื่อนเคยพร้อมบอกค่ะคนโสดขยับมา สิพา ยา วยาวยาวยาวสำลังจงยาวยาวยาวชีวิตของเฮาอย่าเศร้าอย่าซึม ตึมตึมตึมนาไปที่นั่นตึมตึมตึมวนให้มันลืมลืมคนที่ทิ้งเราไปเต้นกันไงงองบ่สนหัวปอดผู้ใดเต้นหน้าเวทีกะบ่สร้างความวุ่นวายผู้สาวยุคใหม่ หัวใจมากมวล เฮ้ ไป
เอาเต้เอาเต้
เฮ้ย
โอ้โห
นี่จ้างไปเล่นที่บ้านเลย
โอ้โหสนุกมากอ่ะ
โอ้โห สองคนนี้แบบดีมากอ่ะ
เฮ้ยใช้ได้เลยอ่ะใช้ได้เลยอ่ะน้องหลิวนี่คือขาเต้นขาแดนก็จริงนะแต่ว่าเพลงนี้
ดีมากๆเลย เออผมไม่เคยเห็นเขาเป็นขนาดนี้ ไม่เคยเห็นเขาเป็นขนาดนี้
ไม่หลิวจะบอกว่าจริงๆอ่ะหน้าเวทีหลิวเป็นอย่างนี้
อ๋
อ๋อ
แต่ว่า
โอ้โห
อ
พอภาพลักษณ์มันจะแบบว่าอาจจะ
มันดูเรียบร้อยกว่านี้
หวานๆเรียบร้อยอย่างเงี้ยค่ะ
หวานเออฟังเสียงสังตั๊กแตนว่าไง
อันนี้ถามเจ้าของเพลง
โอ้คือแบบจำไม่ได้เลยว่ามันเป็นเพลงของเรา
ของเราเออเออ
ใช่ค่ะคือแบบขึ้นมาก็แบบโอ้เพลงช้าโคตรเร็วในดวงใจของพี่เปิ้ลนี่แบบมันแปลกไปเลยอะ
ฮะ และที่สำคัญนะที่คนที่ขนลุกกว่าไม่ใช่คุณนะ
แล้ว
ทำไมอ่ะ
ทางต้นหอมนะคือเขามองหาต้นหอมแล้วโคตรเร็วเนี่ยดูจะเขาอย่างนี้เลยนะโดยเฉพาะยิ่งคำว่าระยำเนี่ยครับ
ระยำไม่ได้มีไม่ได้มี
ไม่มีเหรอไม่มีเหรอ
มีมีมี
ไม่มีเหรอ
มีท้ายๆท้าย
เรื่องระยำไม่จำก็เยอะไอ้ทำก็เยอะอะไรอ่ะ
เออเออ
อ๋อแบบนี้ต้องขอบคุณกรรมการ
เขาเขาอาจจะไปสั่งยำที่ไหนก็ได้
อ่
อืม
อ๋อตอนนั้น
า
แม่ได้ลมไหม
ได้ลม
ได้ถือว่าได้อารมณ์อีกอีกมิติหนึ่งเลยค่ะแล้วก็เขามีมีความแบบแข็งแรงในแนว
อ๋อ ครับครับครับ
แข็งแรงมาก
แนวใหม่ที่ทำ
ล็อกล็อกแบบเขาอื
ใช่ค่ะแล้วก็ของน้องหลิวนี่ปกติเขาเป็น
ม
เทพธิดาขาแดนอยู่แล้วอะ
สาวเหนือก็เว้ยสาวเหนือค่ะ
ใช่แต่วันนี้เมื่อกี้เห็นเขา
โอ้วันนี้มาแรงมาก
ยกหัวคือแบบคือเซอร์ไพรส์มากคือแบบเฮ้ยน้องหลิวมาแรงมากมันมากนี่ถ้าเกิดกำลังจะจัดงานบุญนี่จะกดเบอร์โทรจ้างเลยอะ
เอาละ
เชิญกรรมการอ่ะโอเคคู่กัน
คอมเมนต์คู่ไปเลยเพราะว่าดีทั้งคู่เลยค่ะคือ
แค่นั้นแค่นั้นเยอะไปแล้ว ตรงนี้แหละ
ทำเพลงให้เป็นสไตล์ของตัวเองไปแล้วอ่ะโคตรเลวในดวงใจคือเปิ้ลมาอีกแนวหนึ่งแต่เป็นแนวที่เหมือนผู้ชายด่าผู้หญิงแล้วมันมีความเจ็บพอหันมาทางพี่พี่แบบจี๊ดแบบขนลุก
เออ เออ
ส่วนหลิวคือมันมากพี่ดูแล้วพี่หิวเหล้าขาวมาก มันม่วนอ๋อแล้วก็พอพอพอหลิวแล้วมันมีความสลิดเล็กน้อยอ่ะ
เอ
นิดนิดคือเป็นสาวสนุกซุกซน
อ อืม
ชอบทั้งคู่เลยอันนี้ลำบากใจเลยว่าจะใต้หรือจะเหนือดีตอนนี้
อืม
ปกติคุณเปิ้ลนี่ปากจัดไหม ด่าเพื่อนปากจัดโอ้โหดูการถ่ายทอดประชดประชันได้แบบเจ็บแสบมากโชว์พลังเสียงแล้วก็ได้ความสะใจถ่ายทอดอารมณ์นี่สุดยอดส่วนน้องหลิวนี่สายเต้นอยู่แล้วเต้นได้สนุกทั้งร้องทั้งเต้นภาษาเหนือนี่ลืมไปเลยนึกหลับตาคิดว่าเป็นคนอีสานร้องเพลง
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ ใช่ เออ
นะครับร้องได้กลมกลืนแล้วก็นัวมากยอดเยี่ยมมากครับ
มันใช้ได้นะเนียนอยู่นะ ครับ
ดิฉันต้องขอชมนะคะว่านักร้องค่ายนี้เป็นนักร้องที่ฉลาดร้องทั้งคู่
ฉลาดร้องคืออะไรอ่ะ
ป๋าอย่าลืมนะโคตรเลวในดวงใจอ่ะมันก็เป็นเพลงปราบเซียนเพลงหนึ่งนะอ่ะอย่างเช่นอย่างน้อยๆชีวิตช่วงหนึ่งมันเคยสวยแม่สุดท้ายมันใจเฮงสวยก็ช่างมันก็ช่างมัน
ทำไมฮะ
อย่างน้อยๆชีวิตช่วงอ่ะมาอ่ะมันต้องลมเดียว
อ่าหมดลม ครับ
แต่เปิ้ลฉลาดไงเพราะเปิ้ลรู้ตัวว่าเปิ้ลลมเดียวเปิ้ลไม่รอดแน่
อ่า
เปิ้ลเลยแบ่ง
เออ
อย่างน้อยๆชีวิตช่วงหนึ่งมันก็เคยสวยแม่สุดท้ายมันใจเฮงสวยก็ช่างมันก็ช่างมันนะ ซึ่งเปิ้ลแบ่งแบบนี้แต่ก็ไม่น่าเกลียดฉลาดไง
ก็เนียนไปเออ
ก็เพราะไปอีกแบบหนึ่งพอถึงน้องสาวหนูหนูก็เลยคิดเนี่ยหลิวหลิวหลิวอย่าเต้นนะลูกหลิวอย่าเต้นนะลูกถ้าหลิวเต้นหลิวตายแน่เพลงนี้หลิวตายแน่
ใช่ ทำไมอ่ะ เพราะมันเหนื่อยต้องเหนื่อย
ขอโทษ
หมอปลาหมอปลามึงมาเลยมาเลยอีนี่อีนี่ผีเข้า
น้องหนูมันทั้งเต้นทั้งร้องแล้วหนูว่าเอา
และเสียงขึ้นสูงปี๊ดเลยด้วย
อ่าแล้วหนูก็ดูด้วยว่าจะรอดไหมจะรอดไหม
นั่น
นางนี่ก็ฉลาดร้อง
<laughs> ยังไงยังไงยังไง
อ้าวเขาใช้เทคนิคใช้ร่างกายช่วย
โอ้เหรอ
ใช้ร่างกายช่วย
อ๋อ เอานี่เราเรานึกว่าเป็นลีลาของเขา
ฉลาด ไม่จะตายอยู่แล้ว ถือว่าเป็นนักร้องที่สุดยอดเทคนิคแพรวแพรว
สำหรับคุณหนุ่มอรรถพรเนี่ยนะฮะจะบอก
ไม่ใช่ หน้าใครเฉย
อ๋อคุณเปิ้ลหัทยานะฮะวันนี้ลอง
ไม่ใช่
โอเคโอเคโอเคคุณเปิ้ลบายพาสนะฮะ
เขาไม่ได้เป็นโรคหัวใจ
คือพูดเลย
ทำไมทำไม
อ่ะฝั่งเนี้ยถ้าแบบอารมณ์ feeling อ่ะเอาไปร้อยคะแนนเต็ม
เออ เปิ้ลว่างั้นนะเออ
อ่า ฝั่งน้องหลิว
เออ
สนุกเอาไปร้อยคะแนนเต็มชอบตอนที่ร้องอะไรนะยาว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 เปิ้ลน่าจะเอาเพลงโบกใหญ่มาสู้ถ้าจับเจอเพลงโบกใหญ่มันมันมากนะยาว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 โบกใหญ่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 ตึบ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 ใหญ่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 
การเต้นเนี่ย เออ อ่ะมึงอมใต้ลิ้น
ขอให้เขาทำขอให้เขาจับใหม่ได้ไหมฮะเผื่อเจอเพลงนี้จะได้
ไม่ต้อง
ชอบทั้งคู่เลยครับ
ของผมไม่ต้องพูดแล้วครับ
ทำไมอ่ะ
ไอ้ตั๊กพูดไปหมดแล้วครับ
เหมือนเหมือนกันเลยเหรอเหมือนกันเลยเหรอฉลาดร้องเฮ้ยฉลาดร้องฉลาดร้อง
แต่มีเพิ่มเติมนิดนึง
ทำไม
ถึงอารมณ์มากกว่าเพราะว่าตั๊กแตนเนี่ยเขาเป็นเพลงแบบต่อว่าเฉยๆไอ้นี่มันด่าส่งเลย
ใช่
แต่ดีฮะคือรู้สึกเลยแบบผู้ชายต้องอารมณ์นี้ส่วนน้องหลิวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าน้องหลิวอยู่ในช่วงที่ต้องตัดสินใจแล้วนะเขามาในแนวของความเรียบร้อยน่ารักแต่จริงๆแล้วศักยภาพเขาน่ะไปได้มากกว่านั้น
จำเพลงเขาได้ไหมจำเพลงเขาได้ไหม อีเมโจได
อีเมโจได
ใช่ไหม
ฝันเห็นอะไรสะใภ้นายกใช่ไหม
สะใภ้นายกอะไรพวกนี้เขาจะมาแบบสนุกน่ารัก
ใช่ออกแนว
แต่วันนี้หลิวกำลังจะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง
นี่
แต่ยังมีความลังเลละล้าละลังอยู่
หลิวนี่สามารถทำเพลง
ใช่ครับ entertain ได้แล้วก็น้องทำได้ดีทั้งคู่ถ้าให้เลือกผมเลือกทั้งคู่
เก่งนะทั้งคู่เลยนะ
ดีดี
ช่วงหน้ากลับมารู้ผลครับจะออกหลิวหรือออกเปิ้ลครับ
กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน
เอาละครับมาดูผลกันนะครับเดาไม่ออกว่าจะออกทางไหนจะเป็นน้องหลิวหรือน้องเปิ้ลดี
นะคณะกรรมการของเรามีคะแนนรวมกันทั้งสิ้นคนละ หนึ่งพัน มาดูคะแนนพร้อมกันเลยนะฮะทั้งน้องหลิวและน้องเปิ้ลนะครับ
แล้ว นานแล้ว ที่ฉันยังตั้งใจจำ
จำไม่ได้เลยว่ามันเป็นเพลงของเรา มันแปลกไปเลยอะ
อย่างน้อยๆช่วงหนึ่งชีวิตมันก็เคยสวยมาสุดท้ายมันใจยังสวยก็ช่างมันก็ช่างมัน
เปิ้ลมาอีกแนวหนึ่งแต่เป็นแนวที่เหมือนผู้ชายด่าผู้หญิงแล้วมันมีความเจ็บจี๊ดแบบคนลุก
โอ้ดูการถ่ายทอดประชดประชันได้แบบเจ็บแสบมาก
คนที่พาขึ้นสวรรค์และพานรกมาให้เจอคนอย่างเธอ คือโคตรเลวในดวงใจ
ถึงอารมณ์มากกว่าเพราะว่าตั๊กแตนเนี่ยเขาเป็นเพลงแบบต่อว่าเฉยๆไอ้นี่มันด่าส่งเลย
ใช่
ถ้าแบบอารมณ์ feeling อ่ะเอาไปร้อยคะแนนเต็ม
คือโคตรเลว ในดวงใจ
โยนทิ้งความทุกข์ความโศกออกมาย่อมาโยกเอาความโศกทิ้งไป
หลิวอย่าเต้นนะลูกหลิวอย่าเต้นนะลูกถ้าหลิวเต้นหลิวตายแน่เพลงนี้หลิวตายแน่
มันเหนื่อยต้องเหนื่อย
ถือว่าเป็นนักร้องที่สุดยอดเทคนิคแพรวแพรว
ภาษาเหนือนี่ลืมไปเลยนึกหลับตาคิดว่าเป็นคนอีสานร้องเพลงนะครับร้องได้กลมกลืนแล้วก็นัวมาก
ยาวยาวยาวสำลังจบยาวยาวยาวชีวิตของเขาอย่าเศร้าอย่าซึม ตึมตึมตึมแล้วที่นั่นตึมตึมตึ วนให้มันลืมลืมคนที่ทิ้งเราไป
เมื่อกี้เห็นเขายกหัวคือแบบคือเซอร์ไพรส์มากคือแบบเฮ้ยน้องหลิวมาแรงมาก
หลิวคือมันมากพี่ดูแล้วพี่หิวเหล้าขาวมาก
หัวใจมากมวนไป สอง มวน
จริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าน้องหลิวอยู่ในช่วงที่ต้องตัดสินใจแล้วนะเขามาในแนวของความเรียบร้อยน่ารักแต่จริงๆแล้วศักยภาพเขาน่ะไปได้มากกว่านั้น
คะแนนของทั้งสองท่านคือ เฮ้ยเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดต่อเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดเฮ้ยคะแนนเท่ากันครั้งแรกของรายการเรานะที่เสมอ
ซึ่งพอเสมอปั๊บเงินรางวัลจะเป็นของพิธีกร
คือไม่กล้าพูดอย่างนั้นเดี๋ยวน้องเขาไปออกสื่อ วันนี้แชมป์ cover นะฮะเพลงของตั๊กแตนชลดานะครับเปิ้ลสกายพาร์ทและหลิวอาจาริยาครับ
เปิ้ลวงสกายพาร์ทหลิวอาจาริยาแชมป์ cover ตั๊กแตนชลดา
ขอบคุณน้องเปิ้ลกับน้องหลิวนะครับเบอร์โทรศัพท์ใครอยากได้ก็ติดต่อไปนะครับขอบคุณครับ
และวันนี้นะครับขอขอบคุณสำหรับศิลปินต้นฉบับของเราครับตั๊กแตนชลดา
ขอบคุณมากครับ
ถือแทงข้างหลังไผสิยอมรับทนได้ คนเดนี่บ่แม่นวัวแม่นควายก็เจ็บเป็น ถือเขาหักอกจนว่าไป บ่เป็น หักเขาหลายจนว่าเสียเส้นเกือบหมดลมหายใจ หัวใจสลายปานถือกระสุนปืนใหญ่ ความหักที่เคยมีให้อายก็ลืมไปจอย และตอนหัวใจที่มันยังเฝ้าคอย ตัดขาดบ่เหลือหอดหอยบ่เหลือหอดเสียใจ น้องบ่แม่นวัว บ่แม่นไก่ สิเฮ็ดจังใด จังสิลืมได้ คนยังหัก ยังรอมันสิตาย ก็ย้อนว่าอายบอกแค่ เฮ็ดไป ร้องฆ่าสัตว์ สิฆ่ากัน ให้ตายแม่นบอ ถ้าน้องบ่ดีพอ น้องกะสิขอย่างออกจากใจ ถ้าอายเบิดฮัก น้องสิบ่ฝืนให้หัวใจไป ตาย คือฆ่ากัน ทั้งทั้งที่หายใจ คือเหตุกันใด ป่านร้องฆ่าสัตว์ ฝืนไปก็มีแต่ตาย อายคือเหตุใด สำโรง ฆ่าสัตว์
อย่างน้อยๆชีวิตช่วงหนึ่งมันก็
รักใคร
ยาวยาวยาวสำลังจบ
ปลื้มใครอยากให้มาแข่ง cover อีกรอบกดไลค์กดแชร์ส่งดาวให้กำลังใจในทาง Facebook slash กิ๊กดู๋ได้เลยนะครับ สัปดาห์หน้าห้ากับเงาเสียงกระแตอาสยาม
ต้องสะบัด สะบัดให้มันพ้นพ้นไปซะถ้ามันอึดอัดที่หัวใจไม่ไหวก็ต้องสะบัด
ยังจะกล้าแข่งกับเขา ยังไม่กลับ ยังไม่กลับอีกหนู
พี่พูดถึง ดวงดีดีเจอแชมป์ด้วย
แม่
แม่จริงๆเหรอ
แม่จริงๆค่ะ
แม่จริงๆ
โทรศัพท์อะขนาดบอสหนูโทรมาทุกวันอะแม่รับสายแทนเขาก็ยังฮัลโหลกระแต
เฮ้ย
นี่
เอาแล้วเว้ย
ยังยังอยู่เขาแม่ลูกกันคิดว่าจะยกให้ใคร
พี่พูดกับใครพี่พูดกับใครพี่พูดกับ
พูดกับ พูดกับ
ลุ้นกับคนดังแข่ง cover เพลงกระแตอาสยามดิวอรุณพงศ์
สุริยา เลื่อนลาลับสด
ขึ้นมาขนลุกเลยอ่ะชอบเสียงดีมากๆสุดยอดเลยค่ะ
เอมสาธิดา
อารมณ์ไม่ดีอย่างนี้มา อารมณ์ไม่ดี
โคตรเท่เลยอยากเอาเวอร์ชันนี้ไปร้องคอนเสิร์ต ชอบ
ศุกร์ที่เก้าตุลาคมนี้หนึ่งทุ่มครึ่ง